ไม่อยากใช้คำนี้นะมันเหมือนโฆษณาทีวี จะดีกว่าไหมขอเอามาใช้เพราะว่ามันเป็นคำที่ควรจะเอามาคิดต่อจะดีกว่าไหมถ้าเรามีธุรกิจหนึ่ง
เออ เออ
นะซึ่งมันจะช่วยเราในอนาคต ในวันที่เราอาจจะไม่มีแรงในการทำงาน
อืม
Active แล้วในวันที่เราอาจจะ
อืม
อยากใช้ชีวิตในความเป็นตัวเราจริงๆในวันที่เราอยากต้องการบำนาญ
อืม
ที่ไม่ใช่ จากรัฐบาลน่ะ
อืมอืม
ผมว่ามันก็ต้องทำนะวันนี้ ทำนะวันที่เรามีแรง
อืม แล้วยิ่งเจอธุรกิจนี้อย่างที่พี่รุนบอกว่าถ้าลงมือทำตั้งแต่3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วมัน
โอ้ ผมไม่อยากจะพากพี่บัว ผมบอกเลยปัจจุบันผมทีมงาน 2,300 คนอะเอากลมๆ
เออ2,300 อุ้ยได้เยอะแล้วนะเนี่ยอืม
ผมว่าไม่ ใช่ผมว่าไม่ต่ำกว่าถ้าทำแต่วันนู้นนะผมไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วอ่ะ
5,000นี่5,000นี่น่าจะ เฉียดแสนไปแล้วมั้งเออ 5,000
โอ้ มันต้องแสนอยู่แล้วใช่มันต้องแสนพี่บัวมันเพราะมันไม่ได้แสนว่าเรามานั่งคิดเองนะมันแสนเพราะว่าสถิติ
อ่า อ่า อืม
คือผมค่อนข้างเชื่อสถิตินะเพราะว่า คือหลายๆคนมันเป็นไปตามนั้นอาจมีบวกลบนิดหน่อย
อืมอืมอืม ค่ะ
ดังนั้นผมว่ามันเป็นไปได้ครับพี่บัวผมมาเชื่อธุรกิจนี้จริงๆนะเชื่อแบบสนิทใจแล้วก็ศรัทธา เมื่อประมาณ4ปีที่ผ่านมา ด้วยการสร้างทีมนะแต่ก่อนหน้านั้นเราเชื่อในส่วนของการขาย
ค่ะ อืม
เราไม่เชื่อในส่วนของธุรกิจเครือข่ายอ่ะ
อ่า
ไม่เชื่อไม่อะไรผมแอนตี้ด้วยอ่ะเอาเข้าไปนั่นแหละ
อ่าอ่า
หนักหนักหนักกว่าทุกคนนะเอา นะครับ
<laughs> เออหนักกว่าทุกคนด้วยอืม
ผม ใช่ผมต้องขอบคุณตัวเราเองเนาะที่ก้าวผ่านตรงนั้นมาได้พี่บัว นั่นแหละครับนี่คือเราแกร่งมากอะ ที่ก้าวผ่านไม่ได้ความยากนะความคิดเราเองอะ
อืม มันจะต้องทำอีท่าไหนถ้างั้นถามพี่รุนดีกว่าเผื่อคนที่กำลังจะก้าวผ่านเนี่ยมันต้องทำอีท่าไหนมันถึงจะหลุดว่าหนึ่งคือไม่ชอบธุรกิจแบบนี้นะคะคือแล้วก็ความยากแล้วก็การสร้างทีมเนี้ยที่จะหลุดออกมาเพื่อที่จะเป็นเราที่เป็นศรีกรุงแบบเนี้ยเออเราต้องข้ามอะไรบ้างอืม
ความคิด ครับ ครับ ผม ตัวผมเนาะผมข้ามอันแรกนะพี่บัว อันแรกเลยผมไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้ นะครับเขาจะมีรายได้ 200,000 กว่าบาทในวันนั้น
ซึ่งวันนี้เป็น 700,000อย่างเงี้ยเหรอผู้ชายคนเนี้ยคนเดียวกันนี่ใช่ไหม
แล้ว ซึ่งวันนี้เป็น 700,000 ใช่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ ผู้ชายคนนี้ชื่อกาญจนะเนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
เขาจะมีรายได้ 200,000 กว่าบาทซึ่งผู้แนะนำ